ไม่ฉันเปลี่ยนตัวเองแค่ไหนเพื่อให้ดีกว่าเขาเพราะว่าฉันรั
นี่คือบทเพลงสู้ไม่ไหวนะคะ
ก
เป็นซิงเกิลล่าสุดจากศิลปินน้องใหม่วง Mong Blur ค่ะ ที่มาเยี่ยมถึงไทยบันเทิง แม้เพลงเนี่ยจะชื่อว่าสู้ไม่ไหว แต่ว่าเส้นทางการต่อสู้ของสมาชิกแต่ละคนต้องบอกว่าสู้มาจนถึงที่สุดแล้วนะคะ อย่างแบงค์สมิธสิริศรีมังกรมือคีย์บอร์ดของวงค่ะ คนนี้เป็นอดีตสมาชิกบอยแบนด์ Bad Monkeys เจ้าของเพลงดังรักแบบเพื่อนไม่เหมือนแฟน แล้วก็เคยเจาะคิวจะได้เป็นศิลปินดูโอโคซัมเมอร์กับค่ายเพลงใหญ่ย่านพระราม 4ด้วย แต่ว่าก็พลาดหวังมาตลอดนะคะ จนได้ณรงค์เดชะหรือว่ารงวงสเตอร์ค่ะ ศิลปิน alternative รุ่นใหญ่ยุค 90 มาทำหน้าที่ปลุกปั้นแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้ เพราะเห็นความสามารถมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็อยากจะทำให้ฝันของหนุ่มๆเป็นจริง แท็กทีมกับอีก 2 หนุ่มค่ะ มังกรพระชนปิยพันธ์ในตำแหน่งกีตาร์และร้องนำ
ผมกับแบงค์รู้จักกันมาก่อนแล้วเนาะทำวงกันมาก่อนรู้จักกันประมาณวันนี้เราก็ไปเจอที่งาน Overdrive ครับเห็นน้องเขาค่อนข้างมีฝีมือมากเลยประกวด
รวมถึงต้อเตชิตธนากิติศักดิ์มือกลองวัย 16 ปี ซึ่งเคยผ่านเข้ารอบสุดท้ายงาน Overdrive Dum Fact 2021 มาแล้วค่ะ
สุดครับคนนี้
ได้อันดับดีด้วยเราก็เลยเข้าไปคุยกัน
ทำ
ก็
เคยเป็นศิลปินครับของค่ายหนึ่งครับอยู่วง Mad Monkey ครับใช่ ก็ก่อนจะมาแล้วก็ออกมาทำ cover ครับตอนนั้นช่วงนั้นเรียนหนักด้วยก็เลยออกมาแล้วก็ได้มาเจอกับอาลงสเตอร์ครับ ก็ได้ทำกับมังกรครับ
ของแนวเพลงอ่ะจะได้มาจาก อาลงสเตอร์ครับเป็นโปรดิวเซอร์ของพวกเราเจ้าของเพลงร้อยเหตุผลนะเนาะก็ ความเป็น Britpop อะครับ มันจะค่อนข้างเป็นร็อก ในกีตาร์แล้วก็มีความเป็นป๊อปในดนตรีแต่ว่าของเราจะมีความเป็น 90 เข้าไปด้วยก็จะเป็นเหมือนเป็น modern 90 ครับเสน่ห์ของวงสเตอร์เนี่ยก็ น่าจะเป็นลายกีตาร์เหมือนกันครับของอา ลงเองเลยด้วยซึ่งก็มีความเป็นกลิ่นอายของอาเข้ามาในเพลงของพวกเราด้วย
24 ชั่วโมงเธอไม่เคยจะมองฉันสักแม้นาทีถึงพยายามเท่าไรแพ้ทุกทีเราเป็นได้แค่เพื่อนกัน
หลังจากรวมกันเป็นวงมองเบลอแล้วก็ปล่อยซิงเกิลแรกนะคะ มีชื่อว่าดาวหาง เพลงนี้ยอดวิวใน YouTube ปาไป 2 ล้านวิวเข้าไปแล้วค่ะ แต่ว่าหนุ่มๆเขาก็บ่นน้อยใจกับสถานการณ์ เพราะว่าสำหรับวงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ช่วงโรคระบาดเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบมากนะคะ แต่สำหรับวงน้องใหม่ที่กำลังสร้างตัว การได้เล่นดนตรีเฉพาะแค่ในไลฟ์ Facebook เสียโอกาสสิคะกับการสร้างฐานแฟนคลับ ซึ่งจำเป็นสำหรับการต่อยอดผลงานในอนาคตค่ะ
ว่าการที่เราปล่อยเพลงแล้วเราได้เล่นสดอะครับเวลาที่มีแฟนๆมาฟังหรือว่าคนที่ไม่รู้จักเรามาฟังอะเขาก็จะแบบเข้าถึงเราได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ
จะได้ฟังได้เข้าถึงอารมณ์ของเพลงมากกว่าครับตอนที่ไปเล่นก็สนุกมากครับ
ใช่ครับ
ได้เห็นน้องๆทุกคนนั่งดู แบบร้องเพลงไปด้วยกัน มันคนละแบบกันเลย
สนุก มันภูมิใจนะ
<laughs> คนละแบบกับไลฟ์กันเลยครับ
สมาชิกของ Mong Blur บอกค่ะว่าช่วงนี้พวกเขาเลยทำได้เพียงหากิจกรรมเสริมนะคะ อย่างการไปเรียนด้าน music production เพิ่มเติม รวมไปถึงการลงทุนในตลาดหุ้นและคริปโตค่ะ ซึ่งในช่วงที่ไม่มีรายได้และขาดผลงานโชว์ นี่ก็อาจเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าหนึ่งในสมาชิกอย่างมังกรพระชนเขาเรียนจบด้านบริหารธุรกิจ และพร้อมจะให้คำปรึกษากับเพื่อนๆค่ะ
ไหนเพื่อให้ดีกว่าเขาเพราะว่าฉัน